สวัสดีค่ะ เริ่มไลฟ์สดนะคะ เนเน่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 นะคะ ตอนนี้ EP ที่ 79 แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเรารอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมนะพลัง ของการแชร์ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์นะคะ นอกเหนือจากกดไลค์แล้วช่วยกดแชร์ด้วยจะได้กระจายนะคะ ภาพแล้วก็เสียงของเนเน่นะออกไปให้ทุกคนได้และหลายๆคนนะคะ ได้ยินได้ฟังได้รู้จักกันนะ ยังไงฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาเริ่มทยอยเข้ามาดูกันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เนเน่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 นะคะ เข้าสู่ EP ที่ 79 แล้วค่ะ อยู่กันมาจะ 80 ตอนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตอนครบ 100 ตอนนี้ต้องจุดพลุฉลองไหม เดี๋ยวซื้อโอ่งตุนไว้เลยนะคะ พี่ต้นมาดูกันแล้ว สวัสดีครับ พี่ต้นคะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ได้ไปดูการซ้อมนะคะ เรือ ได้ไปดูการซ้อมเรือซ่อม <laughs> ซ้อมซ่อมของเรือแห่นะคะ ที่เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะ ทางพี่ต้นอยู่ตรงฝั่งบางกอกน้อย ส่วนตัวเน่เนี่ยมาอยู่ตรงหอประชุมนะคะ กองทัพเรือนะ ตั้งใจจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศแบบสวยๆ ได้เห็นแบบ วิวของพระราชวังอยู่ทางด้านหลักนะคะ ปรากฏว่าเทวดานะคะ ให้พรชุ่มฉ่ำมากนะ ฉ่ำจนเขาต้องยกเลิกการซ้อมแห่ขบวนนะคะ ซึ่งได้ข่าวมาว่าวันนี้มีการซ้อมซ่อมไปนะคะ ไม่แน่ใจว่า เป็นยังไงบ้าง พี่ต้นบอกไม่ได้ไปหรอ อ๋อเสียดายมากๆเลย นี่ก็ติดภารกิจเพิ่งทราบข่าวว่าจะมี การแห่เนี่ยซ่อมในวันนี้นะคะ ตอนช่วง เกือบตอนสักเที่ยงมั้งสักบ่ายโมงได้เพิ่งรู้ซึ่งก็คือไม่ทันละนะคะกำหนดการรัดตัวเลย ไม่ได้ไปดูเลย ไม่แน่ใจว่ามีการถ่ายทอดสดในทีวีไหมเดี๋ยวยังไงต้องตามหาดูภายหลังนะ พี่บัญญัติมาดูกันบอกสวัสดีครับเนเน่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาดูกันนะคะ พี่ศิริรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะน้องเน่สบายดีค่ะพี่สบายดี มีไอนิดหน่อยค่ะ คือหายจากหวัดแล้วนะคะ ติดหวัดลูกๆเนี่ยแหละ แล้วก็หายแล้ว แล้วก็ มันยังมีไอแห้งๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ฟังข่าวเมื่อเช้านี้เห็นเขาบอกว่าให้เฝ้าระวังนะ กรุงเทพมหานครนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของ ฝุ่นอีกแล้วเนาะเริ่มเข้าสู่ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวนะก็มาพร้อมกันกับฝุ่นนะคะเขาบอกว่า ล่าสุดเนี่ยค่าของฝุ่นของกรุงเทพเนี่ยยังไม่ถึงขั้นอันตรายนะคะแต่ยังไงให้พึงระวังกันไว้ก่อนยังไงถ้าใครนะคะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครต้องเดินทางต้องเจอ อยู่บนข้างถนนหรืออะไรเยอะๆเนาะก็พกหน้ากากที่สามารถป้องกัน PM 2.5 นะคะตัวไปซะหน่อยหากสถานการณ์วันไหนนะมันเริ่มคันตายิบยิบยิบหรือว่ามันเริ่มแบบฝุ่นเยอะๆเนาะก็คว้ามาใส่กันดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมว่า PM 2.5 นะคะเข้าได้แต่ไม่ออกนะจ๊ะเข้าแล้วแบบมันเล็กมากเนาะมันเล็กจนมันสามารถแบบขึ้นไปสู่เซลล์สมองได้นะคะแล้วก็สร้างอันตรายให้กับร่างกายของเราโดยเฉพาะถ้าใครมีลูกๆนะมีเด็กๆนะคะยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วย โอเค <coughs> นี่เห็นไหมเดี๋ยวไม่เชื่อไออวดหนึ่งทีนะ วันนี้นะคะในสภานะคุกรุ่นกันนะ <laughs> น่าดูเลยนะคะ น้องปาริสมาดูกันแล้วงวดที่แล้วผมถูกเลขท้าย2ตัว2ใบเลยจ้าโอ้ยินดีมาก ยินดีด้วยนะคะน้องสแตม ยินดีด้วยมากๆจ้าคิดถึงจ้าคิดถึงเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เนาะ สองเรื่องนะคะของรวมไทยสร้างชาติที่เข้าสู่สภาแล้วแบบว่าอื้อหือ <laughs> อื้อหือเลยนะเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าหลายคนแบบ จับตาดูอยู่นะคะเรื่องแรกเลยก็ต้องเรื่องพลังงานนะคะทางพี่ตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติของเราแล้วก็เป็นรองนายกด้วยนะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วยนะคะวันนี้ก็เคลียร์ชัดประมูลซื้อไฟฟ้าต้องโปร่งใสเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะคะก็ทางพรรคฝ่ายค้านตั้งกระทู้ถามสดขึ้นมานะคะซึ่งก็บ่ย่านอยู่แล้วนะพี่ตุ๋ยก็ลุกขึ้นตอบได้แบบครบถ้วนนะคะในทุกประเด็นนะคะย้ำในเรื่อง การประมูลซื้อไฟฟ้าเนี่ยพี่ตุ๋ยเองบอกว่าไม่ต้องกังวลนะฝ่ายค้านทางผมเองก็ไม่โอเคนะยังไงก็ต้องโปร่งใสและที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องเพื่อประโยชน์ของประชาชนแน่นอนอยู่แล้วนะคะนอกจากนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทางพี่ตุ๋ยเนี่ยผลักดันมาตั้งแต่ยุครัฐบาล นายกเศรษฐานะคะตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคนี้ก็ยังคงผลักดันอยู่เนาะในเรื่องของการผลักดันพลังงานไทยนะให้เข้าสู่พลังงานสีเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ Feed in Tariff นะก่อนหน้านี้ก็มีทั้งทำเรื่อง ในเรื่องของ Direct PPP นะคะก็คือของการซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงเนี่ยอันนี้คือ มันจะเป็นการกระตุ้นนะคะให้มีโครงการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนในประเทศไทยมากขึ้นนะคะก็คือจะเป็นการสร้างให้อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นด้วยเนาะก็เพราะฉะนั้นนะถ้ามีพี่ตุ๋ยดูแลเรื่องพลังงานอยู่ทุกคนสบายใจได้นะคะยังไงเนี่ยในเรื่องของราคาพลังงานที่เป็นธรรมเนี่ยดูแลอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการประมูลซื้อไฟฟ้าหรือว่าราคาไฟฟ้าราคาพลังงานนะโครงสร้างของราคาพลังงานที่ทางพี่ตุ๋ยเองเนี่ยก็พยายามที่จะ รื้อลดปลดสร้างนะคะทำในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้ราคาพลังงานเนี่ยเป็นธรรมต่อประชาชนมากที่สุดเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่ตุ๋ยยืนยันเลยนะคะก็คือว่าไม่มีนายทุนอยู่เบื้องหลังนะในเรื่องของไฟฟ้ามันเป็นในเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็น อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนน่ะเอาเป็นว่าเราคงไม่มีไลฟ์สดกันอย่างนี้ถ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มีพลังงานใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเราทุกคนเดี๋ยวนี้จริงๆเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงตรงนี้พี่ตุ๋ยดูแลแน่นอนเฮ้ <laughs> พี่เชนมาดูกันแล้วสวัสดีครับพร้อมแชร์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะมาดูกันค่ะน้องบิวมาแล้วสวัสดีค่ะแวะมาทักทายแป๊บหนึ่งนะอ๋อขอบคุณขอบคุณขอบคุณอุตส่าห์แวะมาทักทายกันนะคะ พี่ต้นบอกว่าพี่ตุ๋ยตอบกระทู้ถามสดวันนี้โดนใจมากครับเอาไปเลยหัวใจใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วนะคะคนจริงไม่พูดเยอะจัดไปเต็มๆนะคะหงายกันไปเลยทีเดียว <laughs> โอเค เอาล่ะอีกเรื่องนึงนะ Hot Issue อีกเรื่องนึงนะคะก็จริงๆเนี่ยทางพี่มุ่งนะคะอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะคะหรือทาง โฆษกมุ่งนะคะของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ออกมาชี้แจงนะคะตั้งแต่หลังการประชุมพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วแหละว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่มีการประชุมพรรคนะคะทางมติของพรรคเนี่ยมีมติออกมาว่าอย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องของ ตัว ไอ้ที่มีการพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะ เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยรายงานเนี่ยมันเป็นแบบปลายเปิดทุกคนแล้วมันมีการเสนอความเห็นของนิรโทษกรรมที่จะให้แบบมีความเห็นอยู่3แนวทางด้วยกันนะคะเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิดตามตัวม.112 นะคะไม่ว่าจะเป็น 1 ตัวเลือกก็คือไม่เห็นชอบในการนิรโทษกรรมให้กับคนที่ผิดม.112 ใช่ไหมคะ 2 เห็นชอบให้มีการนิรโทษกรรมทำม.112 ไม่ผิดนิรโทษกรรมให้นะคะหรือ 3 เห็นชอบให้นิรโทษกรรมได้แต่ว่ามีเงื่อนไขที่ทางคณะกรรมการที่ตั้งมาโดยเฉพาะกิจเนี่ยจะเป็นคนกำหนดขึ้นซึ่งแน่นอนล่ะทางรวมไทยสร้างชาติเรานะคะจุดยืนก็คือจะทำทำไมทำทำรือ ไม่เอานิรโทษกรรม ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับม.112 เราพูดตั้งแต่ต้นแล้วในเราก็จริงๆต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการ <coughs> ร่วมรัฐบาลของทางพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วนะคะเรื่องของม.112 ทางรวมไทยสร้างชาติเราจุดยืนเข้มแข็งมากเรื่องนี้ยังไงก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นนะคะก็คือไม่เห็นชอบนะคะในแนวทางนี้แล้วก็ทางมติก็ออกมานะ วันนี้สภานะคะมีมติออกมามีจำนวนผู้ลงมติทั้งหมด423คนนะคะเห็นด้วยอยู่ที่149แล้วก็ไม่เห็นด้วยเนี่ย268คนเลยก็คือเป็นทิศทางเดียวกันกับที่รวมไทยสร้างชาติเห็นนะคะก็คือไม่เห็นด้วยไม่เอานิรโทษกรรมถ้าจะมีเอี่ยวกัน112ไม่ว่าจะมี alternative มี option ให้เลือกยังไงก็ถือว่าเป็นการแบบเหมือนเปิดโอกาสอะ เปิดโอกาสให้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาทำนะคะก็เราไม่เอาไม่เห็นด้วยนะคะรวมไทยสร้างชาติก็จุดยืนชัดเจนค่ะพี่นนทกรนะคะบอกว่าหนึ่งในดวงใจรวมไทยสร้างชาติขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่พรทิพย์มาดูกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีมากๆเลยค่ะ โอเค ยังไงนะคะถ้าใครมีไอเดียหรือว่ามีความเห็นนะอยากที่จะแชร์กันหรือว่าอยากจะเมาส์มอยกันนะคะเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงคุยกันในสภาในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้าเนาะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ นิรโทษกรรมนะคะสามารถ เตรียมคำถามหรือเตรียมประเด็นที่จะคุยกันนะเดี๋ยวเราจะย้ายช่องไปที่ช่องสีดำนะคะตรงนั้นเนี่ยสามารถเปิดไมค์แล้วสามารถไปคุยกันตรงนั้นได้ <coughs> ในระหว่างนี้มีใครอยากจะเมาท์มอยอะไรใน Facebook ไหมจ๊ะ ทั้งของเนเน่เองนะคะต้องบอกว่าเมื่อ ศุกร์กับเสาร์ที่ผ่านมานะคะก็ปฏิบัติภารกิจในฐานะของส่วนหนึ่งของอนุกรรมาธิการนะคะซึ่งอยู่ภายใต้ของกรรมาธิการที่ดูในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งตัวอนุกรรมาธิการที่เนเน่เนี่ยเป็นหนึ่งในอนุกรรมาธิการเนาะก็คือดูแลในเรื่องของพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวกับความรุนแรงต่อเด็กต่อสตรีแล้วก็เป็นความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็มีลงพื้นที่ไปที่ระยองนะคะได้ไปดู ศึกษาดูงานใน3ที่ด้วยกันนะคะที่แรกก็คือในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีศูนย์ที่เรียกว่า OSCC หรือเรียกย่อยๆก็เรียกง่ายๆนะก็คือเป็นเหมือน one stop service ที่คอยดูแลเด็กแล้วก็สตรีหรือคนที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะอันนี้คือทำไว้นานแล้วทางรัฐบาลทำไว้นานแล้วแล้วทาง โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยต้องมีศูนย์เหล่านี้อยู่ซึ่งทางระยองเนี่ยเขาทำได้ดีมากแล้วก็ทำเป็นระบบมากๆค่ะคือต้องบอกว่า การทำงานของคณะแพทย์นะคะคือ ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าคือเขาเทรนฝึกสอนนะคะบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลไม่ใช่คนที่ทำงานแค่ใน OSCC เนาะให้มีความตระหนักรู้นะคะถึงสัญญาณนะคะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะไม่น่าจะตกบันไดเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะไม่น่าจะแบบเป็นอุบัติเหตุละมันมีสัญญาณแบบอาจจะมีอาการซึมเศร้าหรือมีความระแวงหรือว่าดูเหมือนจะมีรอยฟกช้ำที่มันดูผิดปกติสัญญาณเหล่านี้เนี่ยคณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลที่ระยองเนี่ยค่ะได้รับการฝึกสอนมาอย่างดีโดยศูนย์ OSCC นะคะแล้วก็จะ มีการ ถ้าเห็น มันดูไม่ใช่แล้วล่ะเคสเนี้ยไม่น่าจะใช่เป็นแบบอุบัติเหตุหรืออะไรที่แบบเป็นการบาดเจ็บโดยปกติแล้วนะคะเขาเนี่ยจะจัดการประชุมเรียกคอแบบ war room เลยเป็นประชุมแบบเอาที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงที่เป็นจากภายนอกด้วยนะคะมีทางแบบเหมือนที่เป็นอัยการเนาะทางตำรวจนะคะเข้ามาคุยกันแล้วก็บอกว่าโอเคเคสเนี้ยเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยจะ ขอกันตัวนะคะสมมุติว่าเป็นเด็กเนี่ยก็ขอกันตัวเด็กออกมาแล้วเพราะว่าดูแล้วว่าน่าจะเป็นเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงมาแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจนะคะแล้วก็ ผู้ดำเนินทางคดีเนี่ยมาสืบสวนแล้วก็มาสืบเสาะดูข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างที่คณะแพทย์สงสัยหรือเปล่านะคะก็เป็นการทำงานที่ proactive มากแล้วก็มีหลายๆเคสนะคะที่ต้องบอกว่าเด็กเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็บอกไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยโดนทำร้ายนะคะก็มีหลายๆเคสเหมือนกันที่ทางโรงพยาบาลได้ช่วยเหลือไว้นะคะดีมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ย วันถัดมานะคะก็ได้ไปดูในเรื่องของบ้านนะคะบ้านพักที่ดูแลเด็กและสตรีและคนในครอบครัวที่ โดนกระทำรุนแรงนะคะอีกอันนึงเนี่ยเป็นศูนย์คล้ายๆศูนย์เยียวยาที่ ดูแลให้โอกาสนะคะกับน้องๆที่เคยกระทำความผิดเคยกระทำความรุนแรงอาจจะเคยคุกคามคนอื่นหรือว่าทำอะไรที่แรงๆกับคนอื่นมาก่อนเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเป็น ก็จะเจอว่าเด็กเนี่ยมีสภาวะที่เป็นปัญหาทางนิติเวชนะคะมีปัญหาทางจิตด้วยอะไรเงี้ยก็เอาเด็กเนี่ยมาฟื้นฟูบำบัดแล้วก็ปรับนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการที่จะแบบเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่โอเคในอนาคตได้ก็อันเนี้ยคือต้องบอกว่าในประเทศไทยมีแค่2ศูนย์เองนะมีที่ระยองแล้วก็ที่ขอนแก่นนะคะทำงานเป็นระบบมากๆแต่ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันการทำงานข้าราชการไทยนะคะ2ปัญหาใหญ่ๆเลยที่มีก็คือปัญหาของบุคลากรไม่เพียงพอแล้วก็งบประมาณที่ไม่เพียงพอค่ะซึ่งบุคลากรที่เขาบอกว่าขาดมากๆเลยนะคือที่เป็นคุณหมอด้านจิตเวชแล้วก็ที่เป็นบุคลากรที่มีความรู้นะคะในเรื่องของ เรื่องจิตเรื่องนิติเวชเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอันเนี้ยขาดเลย พี่ พี่เล็กสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาดูกันนะคะสวัสดีค่ะน้องเนเน่ดีมากเลยค่ะที่อยู่ในคณะอนุกรรมการเรื่องเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยคือมีการเพิ่มนะคะชื่อของความรุนแรงในครอบครัวไปด้วยอันนี้คือเป็นการ พิจารณาไม่ใช่ว่าแค่ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายหรือว่าเด็กที่ถูกทำร้ายแต่ในอนาคตที่ตอนนี้มันก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่แบบ ผ่านออกมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยววันที่22มกราคมที่จะถึงเนี้ยเขาก็จะเริ่มแต่งงานกันได้แล้วนะในอนาคตมองไปเนี่ยค่ะกฎหมายเนี่ยจะต้องครอบคลุมแล้วก็ดูแลครอบครัวรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยก็คือครอบครัวที่จะเป็นแบบครอบครัวของคนที่เป็นเพศเดียวกันไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือหญิงหญิงที่ในอนาคตเขาก็จะมีโอกาสในการรับอุปการะนะคะเด็กๆมาดูแลด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการอัปเดตนะคะเพื่อที่จะคุ้มครองบางทีเนี่ย ผู้ชายที่โดนทำร้ายนะคะจากความรุนแรงในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าสงสารมากๆคือบางทีเนี่ยเขาก็คือผู้ที่ถูกกระทำแต่ว่ากฎหมายเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ปกป้องนะคะคนที่ในสายตาของกฎหมายเนี่ยถือว่าเปราะบางก็คือผู้หญิงกับเด็กเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยผู้ชายเองเนี่ยก็โดนทำร้ายโดนทำหนักด้วยเนาะแต่ว่ากฎหมายเนี่ยไม่ครอบคลุมหรือว่าดูแลแบบไม่รุนแรงเพียงพอนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทางเราจะต้องดูแลด้วยพี่เขมนัสมาดูนะคะสวัสดีค่ะคุณเนเน่ขอบคุณมากๆเลยค่ะให้หัวใจกันมาขอบคุณค่ะ โอเคสัปดาห์นี้ <coughs> นี่นะวันนี้ว่าจะไลฟ์สั้นๆเพราะว่า <coughs> สภาพอาการไอยังคงมีอยู่นะคะ <coughs> มีใครเป็นอย่างนี้บ้างนี่ว่าตอนที่เน่เป็นโควิดซึ่ง <coughs> นานมาแล้วเนาะแล้วพอเป็นโควิดเสร็จนะเน่เป็นลองโควิดต่อคือตอนช่วงเป็นโควิดตอนนั้นยังทำงานอยู่ไงคะแล้วก็ ป่วยก็ป่วยแต่มันมีประชุมสำคัญนะเราก็ไม่ยอมป่วยไงก็คือแบบ ซูมเข้าไปก็ยังคงใช้เสียงยังคงพยายามที่จะฝืนตัวเองเข้าร่วมประชุมนะคะสุดท้ายเนี่ยพอใช้เสียงตอนช่วงที่ป่วยเยอะๆเนี่ยเลยเป็นลองโควิดไออยู่ประมาณ 2-3 เดือนได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะไม่ว่าจะแบบ อากาศเปลี่ยนเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดแค่เล็กๆน้อยๆนะจะเกิดอาการแบบไอแห้งๆแบบเรื้อรังมาโดยตลอดเลยใครเป็นบ้างยกมือขึ้นนะคะยังไงก็กินยาละลายเสมหะแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นกันเยอะๆนะทุกคน <laughs> พยายามบอกตัวเองอันนี้ก็บอกทุกคนด้วยแล้วก็บอกตัวเองด้วยนะ <coughs> เหรียญอะไรเนี่ยน้องบิวมาอ๋อยังดูกันอยู่หรอขอบคุณนะเหรียญโหวยาจีนช่วยได้จ้าขอบคุณค่ะนี่มีคุณหมอศาสตร์ยาจีนมาแล้วนะคะหมอแม่ <laughs> หมอแม่บิวมาแล้วจ้าขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาล่ะถ้ายังไงเนาะ อยากที่จะมีคนมาช่วยคุยแล้วล่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ ย้ายตัวไปอยู่ในช่องสีดำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะ สะดวกที่จะเปิดไมค์มาคุยด้วยกันนะคะ มาช่วยถนอมเสียงให้เนเน่นะ <laughs> มาช่วยกันคุยบ้างนะคะ ไปเจอกันที่ช่องนู้นนะทุกคน <coughs> นะทุกคนนะ โอเค ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ที่มาดูกันในช่องนี้สวัสดีพี่พรทิพย์โผล่มาบอกว่าฝากสวัสดีคุณเอกอัธวิทย์ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบอกพี่เอกให้มีแฟนคลับ แวะมาฝากความคิดถึงนะคะ แล้วก็พี่เขมนัสนะคะ บอกว่าเห็นด้วยค่ะ ความรุนแรงในสังคมและสภาวะแวดล้อมแย่ลงเรื่อยๆ ประชาชนแย่ค่ะ หาเวลาออกกำลังกายเยอะๆนะคะ ว่างเมื่อไหร่นัดเจอกันที่ลานแอโรบิกกันได้นะคะ อันนี้ขาแดนซ์เลยนะคะ พี่เล็กถ้าใครคอยติดตามเน่มาตั้งแต่ตอนหาเสียงนะ จะเห็นว่าพี่เล็กนี่เป็นสาวแกร่งคนนึงนะคะ ตอนนั้นเราวิ่งกันกี่โลนะพี่เล็ก10กว่าโลนะ10กว่าโลนะ วิ่งกัน15โลด้วยซ้ำมั้งวิ่งเสร็จนะคะ พี่เล็กไปเต้นอย่างเข้มแข็งต่อใต้สะพานพระราม8นะ สุดยอดมากๆ ชื่อในช่องสีดำเป็นภาษาไทยเปล่าคะ ชื่อในช่องสีดำเป็นชื่อเดียวกันกับ ช่อง Facebook นี้เลยค่ะนะคะ search หาเนเน่รัดเกล้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษติดกันได้เลยค่ะ NAE NAE รัดเกล้า RUDKLAO หรือเน่ว่าจริงๆ search หาคำว่าเนเน่รัดเกล้าสุวรรณคีรีภาษาไทยอ่ะก็คงจะขึ้นอยู่นะ ชื่อมันไม่ค่อยจะซ้ำกับใครเท่าไหร่นะคะ จะซ้ำก็มีแต่พี่ตงเหน่งรัดเกล้าอมรดิตเนี่ยแหละค่ะ นอกนั้นไม่ค่อยมีใครใช้ชื่อนี้เท่าไหร่นะคะ search หาน่าจะเจอไม่ยากนะคะ ส่วนถ้า search หาเนเน่อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไปเจอน้องที่เป็นดาราสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ อันนั้นจะคนละคนนะ <laughs> คนละแนวนะคะอันนั้นเขาสายหวานของนี่จะสายเข้มเนาะแต่ถ้าหาเนเน่รัดเกล้านะคะเน่ว่ายังไงก็เจอ เดี๋ยวยังไงขอเวลานะคะ พักเสียงดื่มน้ำอุ่นสักประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ช่องสีดำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย